ยงลูกเป็นประวางบ่มีมือสิอุ่นใจ เปรียบคือลูกขาไม้ ลำเดียวบ่มีเพื่อนคือดังล้อเลียนกิ่ง กิ่งบ้านในพระสัง คือ กะยังบ่มีห่วงสิทอดทานจังใดใด นะ ไม่บ่มีคนยอมมาสิมา ความบ่เป็น อา ส่วนลาก็ตามต่อยบ่คือผ้าดอกแผ่นดินทุกอยู่ใน โลกนี้เองคือยิงเปียวดอกพลอยผัว นะครอบครัวเฮือนไหนเป่าแผ่นปัญญาน้อย นะบ่หวังคอยสิไปนา คันสามีตายจากพา ลูกไว้เมียปากอายอยู่ผู้เดียว นะ เขียวเอ้ยน้อง เขียวไม่ปานละบาละงามงามใบสิลำเจ้าผู้ปัวดอกลำมิลอายเปิดบ่เป็นละ ยามแดดออกให้พี่สนหมโบกยามฝนตกให้เจ้าสนลมฟ้า บาดว่าหัว ลมมา ให้เจ้าสนดอกหงคอย ยามหัวลมพัดปล่อยปล่อย คิดเห็นเมียผู้อยู่บ้าน ทั้ง เพียง ใน ห่วงน้ำโอ้ โอ้ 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 น้ำ สถิต